ปูดองกับ
ตำสมตำสมใช่ไหมครับเนี่ย
ตำ
ตำส้มไทยปู
ตำสุกเล็กใส่ปูใส่ขนมเส้น
โอ้ ของแซ่บต้นนี่ไหมอันตะกับเด้อพี่น้องมันที่กินตำส้มกันนะครับ โอ้
จานวันเอาไหมเอา
นี่ขนมเส้นครับเนี่ยขนมเส้นพี่น้องมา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 
เอาสองหัวทอกันเบิดล่ะ
ทอกันทอกันเอาท่าน
แมน
โอ้ล่ะโอ้ล่ะ
สีมึงเด้อค่ะ
โอ้อ่ะซิมึงเด้อซิมึงเด้อ วันนี้พี่น้องอสม
ซึ่งบางน้ำ น้ำ
จากหนองสังนะครับเลี้ยงขนมเส้นครับพี่น้อง ทำกิจกรรมแล้วก็เลี้ยงขนมเส้นกัน ของแซ่บตำส้มเลี้ยงขนมเส้น อ่ะลองไปดูลองไปดูเป็นเออเออเบิ่งคนกินตำเป็นไงแซ่บปะ โอ้ยอีหลีติฮะ
จับจับจับ
โอ้ แบบนี้ต้องต้องซิมมึงแล้วก็ท่าน
เออน้ำยาแซ่บเบิดอยู่
ยาแซ่บเหรอโอ้เบิดได้แต่เบิดแท้จังหวะ อ่ะกินกันกินกัน กินขนมเส้นครับพี่น้อง มาเด้อกินขนมเส้นไป แซ่บๆครับ ชิมกันอันดับแรกชิมกัน ก่อนที่จะกินนี่เดีย อืม อืม แซ่บขึ้นมา แซ่บเบี้ยเนาะปันเนาะ
แซ่บบ่
ว่า
บากรเก็บ
แซ่บปะ
จะทำไมเนี่ยคนว่าใจ
อื ม แซ่บเนาะ
คอยว่าคือว่ามันอยู่แล้วว่าคือชุดที่ตำส่ง
อืมต้องเอามาเติมอีกแล้วหน่อยก็จะเบิดแล้วเนี่ย
แซ่บหลาย
แซ่บป่ะ
โอ้ทางอยู่ผู้นี้น้ำยาแซ่บผมเนี่ย
อืม
โอ้ยผมมาจาก
อสมตา
เสียแซ่บอยู่แซ่บ
มีหอดกุ้งเต้นเด้อค่ะมื้อนี้กินตำบักฮวง
ตำบักหุ่ง